สำหรับนักเดินทางนักท่องเที่ยวทุกๆคนนะครับ อย่างตัวผมเองก็เช่นกัน มักจะมี item สำคัญสำคัญติดตัวอยู่สม่ำเสมอนะครับ อย่างของผมนะครับ วันนี้ item ที่ผมขาดไม่ได้เลยสำหรับการเดินทาง คือเจ้าตัวนี้ครับ Grand Trunk TRUNKTECH Hammock ครับผม ตัวนี้จะมีทั้งสองไซส์นะครับ คือ single และ double ส่วนใหญ่ผมใช้ double นะครับ เพราะมันกว้างและนอนสบายมากกว่า ตัวนี้มันดียังไงล่ะครับหนึ่งครับ ขนาดเล็กและเบาเนี่ยครับ แค่ฝ่ามือผมเอง แต่มันเป็นเปลที่นอนสบายมาก ขนาดกว้างขวางสามารถรับน้ำหนักได้เยอะ ที่สำคัญที่สุดเลยครับ มันกางง่ายและเก็บง่ายมากอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวผมจะโชว์ตัวอย่างให้ดู อย่างตัวเนี้ยที่ผมใช้นอนประจำ hammock ตัว TRUNKTECH Double นะครับ วิธีกางง่ายมากทีเดียว แค่ดึงมันออกมา นี่ครับ ตัวเปลจะมี carabiner หัวท้ายให้นะครับ ซึ่งง่ายต่อการใช้งานมาก ทุกวันนี้เราไม่ต้องใช้คำว่าผูกอีกต่อไป เราแค่เกี่ยวมันแค่นี้ เรียบร้อยครับหนึ่งฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกัน carabiner อีกหนึ่งตัว เราก็เกี่ยวอีกหนึ่งฝั่ง หน้าตาที่ออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ สามารถนอนเล่นได้ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหน แค่มีต้นไม้ให้คุณแขวนเปลเท่านั้นเอง มันยังไม่ได้มีแค่เท่านี้นะครับ ที่เห็นอยู่ที่ในมือผมกับที่ผมนอนอยู่อย่างเงี้ย ไม่ได้มีแค่สองสีนี้ ตัว Double Hammock เนี่ยยังมีลายอีกเป็น สิบ สิบ ลายนะครับ ยังไม่พอตัวซิงเกิลเนี่ยก็จะมีลายอีกเป็น สิบ สิบ ลายเหมือนกัน ความแตกต่างของซิงเกิลและ double ครับ อย่างที่ผมบอกคือขนาดความกว้างและความยาว ตัว double เนี่ยจะมีความยาวที่มากกว่า และก็กว้างขวางกว่า สามารถนั่งเล่น สองคนรับน้ำหนักได้สบายๆ ส่วนตัวซิงเกิลเนี่ยความแคบก็จะแคบลงมาหน่อย แต่ก็ยังสามารถนอนเล่นนั่งเล่น หนึ่ง คนได้สบายๆ ตัววัสดุที่เขาออกแบบมาครับเป็นผ้าชนิดพิเศษที่เรียกเทคโนโลยีว่า TRUNKTECH ซึ่งจะทำให้ตัวผ้าเนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้มากขึ้น และก็ข้อพิเศษของมันคือยังสามารถทำให้เล็กและเบากว่าเปลรุ่นอื่นๆทั่วไปอย่างมากเลยทีเดียว ฉะนั้นตัว Grand Trunk TRUNKTECH Double Single Hammock จึงเป็นทางเลือกสำหรับนักเดินทางหลายๆคนที่ควรมีพกติดตัวไว้ ผมแนะนำเลยครับ